และการเคลื่อนไหวขององค์กรเก็บขยะแผ่นดินไม่เพียงสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในสังคมนะคะ แต่ว่าในแวดวงวิชาชีพทางการแพทย์หลายองค์กรก็ใช้พื้นที่ทางโลกออนไลน์นั้นแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วย เพราะนอกจากจะเป็นเครื่องมือสร้างความขัดแย้ง ผู้นำองค์กรเก็บขยะยังทำลายเกียรติภูมิวิชาชีพด้วยนะคะ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ท่ามกลางการเคลื่อนไหวกลุ่มจารีตนิยมที่ชื่อองค์กรเก็บขยะแผ่นดินของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะที่อ้างความจงรักภักดีสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในสังคม แฟนเพจที่ชื่อกลุ่มแพทย์และผู้รักประชาธิปไตย Doctors and Friends for Democracy ก็ขยับตัวพร้อมๆกับโพสต์ข้อความที่ระบุว่าถึงแนวทางประชาธิปไตยที่เชื่อมั่นเพราะเป็นระบอบการปกครองเดียวที่ทำให้คนเท่ากัน ไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจนและประชาธิปไตยเป็นระบอบเดียวที่ทั่วโลกให้การยอมรับบันทึกไว้ในโลกออนไลน์ให้พลเมืองชาวเน็ตได้ท่องเสพอย่างกว้างขวาง ข้อความดังกล่าวของกลุ่มแพทย์และผู้รักประชาธิปไตยจึงเป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนในการสนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตย ซึ่งตรงกันข้ามกับจุดยืนของบุคลากรทางการแพทย์ที่ชื่อพลตรีนายแพทย์เหรียญทองที่มองคนไม่ใช่คน ตีค่าคนเป็นเพียงขยะ และกำลังทำลายเกียรติภูมิวิชาชีพอันทรงเกียรติอย่างน่าเศร้าใจ การรวมตัวกันของบุรุษและสตรีเสื้อกาวจึงเป็นการทำกิจกรรมสร้างสรรค์แห่งความดีงามของมวลมนุษยชาติยึดถือในความรักเมตตาธรรมต่อมนุษย์อย่างเท่าเทียม ไม่ตกเป็นทาสอคติและความเกลียดชัง เชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งเป็นทางออกของปัญหาทั้งหมดในขณะนี้ เช่นเดียวกับแฟนเพจที่ชื่อสมัชชาสาธารณสุขปกป้องประชาธิปไตยหรือสสปป.ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเพจที่น่าสนใจไม่น้อย และเป็นเว็บเพจน้องใหม่ที่ย้ายที่ทำการมาจากเว็บเพจที่ชื่อสมัชชาปกป้องเกียรติภูมิวิชาชีพแพทย์พยาบาลและสาธารณสุขโดยมีนายแพทย์วีระศิริประเสริฐเป็นประธาน โดยหน้าเว็บเพจสสปป.อธิบายและให้รายละเอียดระบุว่าเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มแพทย์พยาบาลและบุคลากรสาธารณสุขที่มีความนิยมในการปกครองระบอบประชาธิปไตยเพื่อเป็นพลังด้านบวกให้กับสังคมไทยส่งเสริมแนวความคิดประชาธิปไตยเคารพสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคและภราดรภาพ ซึ่งคุณหมอวีระศิริประเสริฐประธานสสปปกล่าวในรายการ Wake Up Thailand ทาง Voice ที วี ว่า กลุ่มหมอที่รวมตัวกันทนไม่ได้ที่มีการจัดตั้งองค์กรเก็บขยะและแพทยสภาก็ไม่ดำเนินการตรวจสอบเอาผิดใดๆ ทั้งๆที่แพทย์ไปขึ้นเวทีม็อบประชาธิปัตย์และมองคนอื่นเป็นขยะ เป็นการกระทำผิดจริยธรรมชัดเจน และบุคลากรทางสาธารณสุขก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้ง และแพทย์พยาบาลก็ถูกฝึกมาให้ช่วยชีวิตคน ไม่ใช่ไปทำร้ายหรือฆ่าคน วันนี้หน่วยงานทางด้านสาธารณสุขและองค์กรวิชาชีพกำลังเป็นเครื่องมือสนับสนุนกลุ่มบุคคลที่กระทำผิดกฎหมายและจริยธรรมลิดรอนสิทธิในการปกครองตนเองของประชาชน พื้นที่วิวาทะทางโลกออนไลน์กำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้น บุคคลทางการแพทย์ผู้สนับสนุนประชาธิปไตยเปิดพื้นที่ให้ประชาชนผู้รักความเป็นธรรมเข้าไปแสดงตัวตนสนับสนุนการปกครองที่นานาประเทศให้การยอมรับ เพื่อประกาศสัจธรรมต่อชาวโลกว่าไม่มีสิ่งใดอยู่ค้ำฟ้าอำนาจแห่งเสรีภาพและความเท่าเทียมเท่านั้นจักยิ่งใหญ่และยั่งยืน ทีมข่าว DNN รายงาน